กางเต็นท์เสร็จแล้วแต่ปลั๊กไฟไม่ถึงทำไงดี
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โหตื่นมาก็เจอหมาคุยขยะเลยนะครับ เมื่อคืนอากาศเย็นมากเลย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนนะจูนที่เนี่ยที่กางเต็นท์อะ เรามาอยู่กันที่ Phutara นะครับ เราก็มากางเต็นท์อีกวันหนึ่งนะฮะ แต่ปัญหาคือเรา กางเต็นท์เสร็จแล้วสายไฟ ของเรานะครับที่เราซื้อมา10 เมตร มันไม่ถึง ตอนเรามากางเต็นท์เราไม่ได้ดูจุดที่มันเชื่อมไฟได้นะฮะ ที่เขามีตามต้นไม้อะนะอยู่ตรงนู้นอะของเรายังไม่ถึงเลย10 เมตร ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วอยู่ริมน้ำสวัสดีค่ะ
คุณชอบอยู่ริมน้ำนะคะ
อยู่ไหนนะ อยู่ริมน้ำ กางเต็นท์เสร็จแล้วแต่ปลั๊กไฟไม่ถึงทำไงดี
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ผมว่าจะเดินไปถามน่าจะเป็นคน ดูแลหรือเจ้าของไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขามีปลั๊กให้เช่าหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศที่นี่ก่อนดีกว่า มันก็สามารถลงเล่นน้ำได้เลยนะครับทุกคนตรงนี้ สามารถลงเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมาได้เลย
อร่อยมากเลยเพื่อนๆอร่อยมากเลยเพื่อนๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารนะครับก็มีนี่ครับมีพวกหมูกระทะ แล้วก็อาหารตามสั่งทั้งหลายนะครับผม มาสั่งตรงนี้ได้แล้วเขาก็จะเดินไปส่งเรานะครับ
อืม
ถึงประมาณเกือบ2 ทุ่มนะครับ
อืม
ร้านเปิด
อืม
เดี๋ยวซื้อให้อีก ติดหน้าเลย ตรงนี้เขาก็มีเต็นท์ให้เช่านะครับผม
แม่ก็เล่นด้วย
ก็คือ
นะ
เรามาจอง
แม่ไม่ได้ซื้อมาเหรอ
นอนเต็นท์ของทางที่นี่นะฮะ
ไม่เป็นไรให้หาเล่นด้วยก็ได้ใช่ไหม
แต่ผมไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้สอบถามมาก่อน
ฟองเอง
ตอนนี้อาหารเราก็มาถึงกันแล้วนะครับเราสั่งมีอะไรบ้างมีข้าว1 2 3นะครับมีข้าว3กล่องแล้วก็ นี่เป็นไก่ย่างตัวหนึ่ง
แม่จะให้แม่กินแล้วเราก็จะมา
มีส้มตำไข่เค็มนะครับมีลาบหมูมียำ แล้วก็ส้มตำอะไรไม่รู้ปูปลาร้ามั้ง แล้วก็มีข้าวกล่อง
เรา ก็จะมากินแม่อยู่ให้นะ
ไข่ดาวนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ
ข้าว
ข้าวอ๋ออันนี้ขนมจีน ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็น้ำแข็งอีก700 กว่าบาท ทั้งหมด
ก็มีค่ารวมค่าปักรวมค่ามัดจำปักด้วยไง ก็แค่680
680
แม่ลองชิมดูว่ามันจะเผ็ดไหม
ตอนนี้ก็กำลังรอฮาร์ดนะครับ แล้วจะกินก่อนเลย
ก็ชิมไปแล้ว
เออกิน
เอามาเจียว
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวกินรอฮาร์ดแล้วกัน ยุงที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่รู้คำว่าค่อนข้างของผมขนาดไหนว่าผมนั่งอยู่เนี่ยแบบว่ายุงมากัดขาแล้วอะแล้วยุงตัวใหญ่ด้วย
แม่หนูอ่ะ
เราใช้มือปัดๆแบบ เหมือนจะไล่ไล่มันก็ไม่ไปนะ แนะนำคนที่จะมาที่นี่นะครับ
ก็กินน้ำจิ้มก่อน
เอาพวกยากันยุงหรือเป็นพวกแบบซอฟเจลมาใช้ดีกว่า ตอนนี้เราก็กินอาหารกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม
พ่อถ่ายลินไหม พ่อกำลังถ่ายลินเหรอ
อากาศที่นี่ค่อนข้างเย็นเลยนะแต่เย็นยังไม่เท่าเขาค้อที่ไปพักเมื่อคืน
มันเย็นแบบหนัก
เย็นเย็นจะเยือกอะเนี่ย
เออถ้ามันติดน้ำไง
ใช่ พรุ่งนี้เล่นน้ำเปล่าลินอะ
เล่นค่ะ
เล่นเหรอ เล่นกับใครบ้างพรุ่งนี้
กับแม่ กับพ่อกับฮาร์ดกับหนู อาฮาร์ด
ก็อีกสักพักนะครับเดี๋ยวนั่งรอให้อาหารย่อยกัน ก็ว่าจะไปอาบน้ำเพราะว่าถ้าดึกกว่านี้มันอาจจะหนาวกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูตรงบริเวณห้องน้ำด้วยกันว่าจะมีแบบว่า
พ่อถือได้หนูถือได้
ห้องน้ำจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับทุกคนผมกำลังจะพาเดินขึ้นไปดู ตรงห้องน้ำนะฮะ มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงแยกกันนะครับ อันนี้เป็นฝั่งห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงอยู่ฝั่งนู้น นี่จะเป็นโถปัสสาวะนะฮะ แล้วด้านหลังก็เป็น เหมือนจะเป็นป่านะครับทุกคน มืดมากเลย อันนี้เป็นห้อง ห้องทำธุระหนักนะครับ
อันนี้ห้องผู้ชายนะคะ
และอีกห้องนี้จูนเข้ามาเข้าฝั่งผู้ชายเฉยเลยเป็นห้องอาบน้ำนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับ
พ่อหนูอ้วกด้วย
จ้า ผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ก็ ที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมถ้าอากาศเย็นๆก็อาจจะหนาวเลย โอเคเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่านะครับทุกคน อากาศตอนนี้นะรอบๆแบบมันหนาวเย็นเยือกอะเพราะมันอยู่ใกล้น้ำด้วยแหละ ผมก็จะเข้าไปนอนแล้วนะครับ เพราะว่าฮาร์ดจูนอลินก็นอนหลับกันไปแล้ว โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีนะครับทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน ตอนเช้านี่อากาศยังเย็นอยู่เลย ตื่นมาก็เจอหมาคุ้ยขยะเลยนะครับ ของที่เราเอาใส่ถุงดำนะหมามันคุ้ยหมดเลยทุกคน หมาพวกนี้เนี่ย เมื่อคืนอากาศเย็นมากเลย น้ำใสมากเลยทุกคน น้ำยังใสมองเห็นตัวปลาด้านล่างเลย
ตลกแน่เลย
โอเคครับ เมื่อกี้เราก็กินอาหารรองท้องไปแล้วนะครับ มีพวกขนมปัง
หายหน่อย
อลินจะไปไหนตอนนี้
เล่นน้ำ
เล่นน้ำหนาวนะ
ใช่
เฮ้ยตรงนี้น่าเล่นอยู่
แม่สวัสดีเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีค่ะ เล่นน้ำเหรอ
ดู เล่นน้ำค่ะ อะไรที่ต้องเล่นน้ำแบบว่ายุงพารุด ไปไป
เมื่อกี้กลัวไงลิน
อยากไปหา
อย่าไปหาฮาร์ด มันปากสั่นทำไมอ่ะ ปากสีม่วงเลยนะ
อยากเยอะเลยไป ไม่เอาไม่ไปแล้ว
เอา
ไปนอนเนี่ย นอนเลย
ตอนนี้10 โมงครับไม่มีคนเล่นน้ำเลยนอกจากพวกเรา คนน้ำมันค่อนข้างจะเย็นนะ เสียงน้ำมันแรงมากนะ ปากม่วงนะดูปากเลยเนี่ย น่ะ เกือบลื่นไป
ของหนู
มาแข่งกัน3 2ดูของว่าเนี่ยลิน
ของหนูไก่ก่อน
อุ้ยหายไปนู่นแล้ว
เปิดเป็นพลังแก้ว
ใช่เดี๋ยวเอา
เราโดนเป็นพลังแก้ว
มะพร้าวร่วงลงไปก่อน
หนูไปค่ะ
นี่เอามาฝั่งนี้นี่ข้างหลังหนูนี่เตะมาเลย เตะอีก ไปแล้ว อีกอันนึง
เอาขึ้นมาไม่ได้
อีอะไรอ่ะ อีอะไรจับอะไรอ่ะ อี อี
พ่อเลยออกไปก่อน
ไปแล้วไป นี่ดึงเก่งพอ มาอยู่ตรงแดดดีกว่าจะได้ไม่
เฮ้ยเรือฉันเรือฉัน พ่อดูเรือเลยสิ พ่อ
จ้าจ้า
เราแข่งเล่นเรือกันเถอะ
นี่นั่งตรงนี้ดิ
พ่อเราแข่งเล่นเรือ
อุ้ยมะพร้าว
แข่งเล่นเรือก่อน
พ่อไม่มีเรือเลย
นั่นไง
พ่อขอใจมะพร้าวแล้วกัน
โอ้ย
อีมันลื่นอะมันลุกขยับให้อี
ไป
โอ้ เล่น เห็นปลาเนี่ยเล่นเห็นปลาด้วยข้างหลังอ่ะนู่นน่ะมันว่ายน้ำอยู่อ่ะ
ไปอีกสิ พ่อก็ไปอีกสิ
Sorry sorry ไม่กล้ามา ไม่กล้ามากลัวลื่น จูนไปไหนเนี่ย
ไปซื้อมาม่า
มันมีขายได้ไหม
ไม่รู้
ฮะ
พี่บอก
เราเก็บเต็นท์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับหลังจากที่ไปเล่นน้ำมาเช้า ตอนนี้ก็ ตอนเที่ยงแล้ว เรากำลังจะเดินไปที่ร้านค้านะครับไปดูว่าเขามีมาม่าขายเปล่า เพราะตอนนี้หิวมากเลย ในที่สุดเราก็ได้มาม่ากันมาคนละถ้วยนะครับ อะไรติดหัวหนอนวะน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนอนนี่ แมงบินบินอะ
เหนื่อยว่าเลย
เมื่อกี้ที่ถามเขาเขาบอกเท่าไหร่นะเต็นท์แบบเนี้ย
800คืนละ
คืนละ 800
นอนได้ 2คน
แต่ถ้าเสริม
ถ้าเสริมคนละ200
ก็คือ200ต่อ1คน
อืม
มีอาหารเช้าให้
ใช่
มีห้องน้ำในตัวปะเนี่ย
ไม่หรอก
ไม่อะแต่เขาก็มีพวกสบู่ยาสีฟันอะไรให้นะที่เขาบอกอะ
ใหญ่นะโคตรใหญ่
มันจะนอน2คนได้ไงวะเนี่ย มันใหญ่มากเลยนะ แต่เขาบอก
ข้างในมีอะไร
จริงๆอย่างน้อย4คนน่ะน่าจะเป็นเตียงวะ
น่าใช่
ถ้าลองไปชะโงกดูวะ มองไม่เห็นหรอก มันก็ไม่แพงอ่ะ
อืม
มันมีที่นั่งมีอะไรแบบเป็นส่วนตัว
เพื่อนวินามาเมื่อไหร่
ฮะ เอาอีกอะ ยังไงดูเถอะสาว
ใส่นิดนึงใช่ป่ะ
โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปกินมาม่าก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะฮะ ทางช่อง ThisMyLife ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้ก็บ๊ายบาย
จ้า